โอ้ย พี่น้อง มาอีกก็ได้อีกจ้าหมานหมานหมานเด้อนี่ โอ้ยอวบอัน อวบอันอลังการ โอ้ยเนี่ยเจ๊ชอบแบบเนี้ย โอ้ยขาแข็งมากเพื่อนๆนี่จ้ะ โอ้ ไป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 เอาไปใส่ตะกร้าค่ะ โอ้ยนี่ นี่นี่ <laughs> โอ้ยเนาะ คักหลาย เจออีกสวยงามจ้ะ โอ้ยังมีแบบเชื้ออยู่นะ ตรงนี้ต้องขึ้นอีกแน่ๆเลย ตรงนี้ไว้ก่อน นี่ค่ะ โอ้ย เห็ดหนังไก่ โอ้ยเนี่ยถ้าเขาขึ้นตรง มอสอย่างนี้นะ ขาเขาจะยาวมาก ยาวจริง ดูโอ้ ดูขา โอ้ ขายาวจริง ทักสวามนะ ทักสวามนะจ๊ะเพื่อนๆ ยาวมากดู โอ้เลยนะจ๊ะ อุ้ยอันนี้ได้ไหมเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยว ได้บ่นอนนี่เนาะได้เหรอเนาะนี่ ไหนดู อุ้ยไม่ได้เพื่อนๆ ไม่ได้ ขาเขานุ่มหมดแล้วจ้ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราไปหาต่อจ้ะ ว้ายสวยเหลือเกิน สวยเหลือเกินเพื่อนๆจ้ะโอ้ยเจ้ากระเบื้องแน่นี่โอ้ยเนาะ สวยจริงๆ โอ้ย สวยมากเลยเพื่อนโอ้ยดูทางนู้นด้วย ดูทางนู้นด้วยดูดูดู ดู เห็นบ่ จะเห็นคือควายบ่เนี่ย เพี่ย โอ้ยเนาะ ปุ๊บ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  ไปดู นี่ นี่ นี่ว้ายนี่ด้วย นี่ด้วยตัวนี้ นี่น้ำ เมื่อกี้ไม่เห็น เห็นแค่ดอกสองดอกตรงนี้ โอ้ยสะใจอ่ะ สวยจัง ดู โอ้ยไม่ได้ตัดขาให้เพื่อนๆดูหรอกนะ โอ้ยเก็บไปก่อน โอ้ยดูสิสวยไหมตะมุตะมิเลยดอกตะมุตะมิสวยๆงามๆค่ะเพื่อนๆ ไปต่อ มีอีกไหมมีอีกไหม โอ้ยเห็ดเหลืองก็มีเยอะ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว มีอีกบอเพื่อนๆเห็นไหมโอ้โห นี่ นี่นี่นี่ลืมไปว่าตัวเองเจอเห็ดเหลืองตรงนี้ มัวแต่ไป เดินชมนกชมไม้อยู่ เป็นชะม้อย ชะม้อยตามองดู เพีย เพีย ว้าวอย่างงาม เพื่อนๆจ้าอย่างงามจ้า ไปต่อจ้า ว้ายอันนี้เพื่อนๆต้องดู นี่ เราต้องเดินไปดู ทั้งร่มทั้งตะกร้ากระเด็นกระดอนกันไปหมดคนละทางเลยจ้าว้ายเห็ดเหลืองด้วยดู ว้ายดู อุ้ย เห็ดผึ้งหวานดู โอ้ เยอะ โอ้ย โอ้ยดู โอ้ โอ้ยดู ไม่แม่มาดูสิ ใหญ่มาก บุ้ยดูเพื่อนๆดูนี่ ไป เก็บแบบเน้นๆเลยจ้ะ สวยจริงๆ โอ้ยดู capture จ้า สวยจริงๆ เอาใส่ตะกร้าไปก่อน ดู โอ้ อันนี้มันแตกกระจายหมดแล้วจ้ะ นี่ดู โอ้ย โอ้ยเก็บต่อจ้ะ โอ้ยนี่ สวยสวย โอ้ยเพื่อนๆ โอ้ยเน้นเลย อย่างเน้นน่ะ โอ้ย สวยมากจ้ะ ปาดโท โอ้ยสำหรับคน รักที่จะเก็บเห็ดนะเพื่อนๆ โอ้ยอันนี้มัน ใหญ่มากเพื่อนๆแต่มันแก่แล้วเนาะ โอ้ยเนาะ ดู โอ้ยนี่ นี่ อุ้ย โอ้ยเนาะ เฮีย อุ้ยมีลูกน้อยด้วย อุ้ยลูกน้อยเก็บเขาไปด้วยเนาะ วายมันมีหนอนไม่เก็บจ้ะ <laughs> เอาวางไม่คืนตอนแรกบอกเก็บตอนนี้ไม่เก็บเลยจ้ะ โอ้ยเพื่อนๆจ้ะไปดูต่อว้ายนู่น โอ้ยเดี๋ยวจะเอามารวมกันให้ดูเพื่อนๆจ้ะ เดี๋ยวจะเอามารวมกันให้ดู โอ้ย เดี๋ยว โอ้โห โอ้ตรงนี้เจ๊เฝ้านานเลยนะ ไม่ยอมออกพี่น้อง เพิ่งมาออกตอนนี้ พี่น้องจ้าดู ขาเน้นเลย สวยมาก โอ้ยสวยจริงๆดูโอ้ยดูขา ยาวมากเพื่อนๆโอ้ยปิดนะปิดนะจ้ะ ปิดนะจ้ะ ปิดแล้วนะจ้ะ เจ๊ปิดให้แล้วอันนั้นคืออะไรไปดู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 1 2 3เพื่อนๆโอ้ยเนาะ คักหลายดู พี่ โอ้ยเนาะ โอ้ย ดู โอ้ยปิดปิด เดี๋ยวไปเอาตัวนั้นก่อน เดี๋ยวดอกนี้ก่อนจ้านี่นี่นี่ ว้ายลมแรงเพื่อนๆจ้า เราจะเดินกันได้อีกไหมเนี่ย ว้ายยังไม่ได้ดึงเลย แค่เอากิ่งไม้ก็วิ่งตามเจ้มาแล้ว เห็ดจ้าคุณเห็ดจ้า คุณเห็ดจ้า ไปไปไปบ้านกับเจ้ นี่ <laughs> เพื่อนๆนี่ดูเอานี่ไงมีอันเล็กอีก โอ้ดู โอ้ นี่มีเล็ก เก็บไว้เก็บไว้นี่อันเล็กนี่ นี่เก็บไว้ โอ้ยเพื่อนๆจ๋าจ้า ไปไปไปเดี๋ยวเราเก็บไปจ้ะ เพื่อนๆ ตรงนี้เจ๊อยากให้เพื่อนๆสังเกตช่วยเจ๊นะ เห็นไหม แต่เจ๊เห็นเขานะเพื่อนๆเห็นไหมถ้าเจ๊วางกล้องแบบเนี้ย ถ้า เพื่อนๆเดินมาน่ะ แบบเนี้ยเพื่อนๆจะมองเขาไม่เห็นเลยนะ แต่เดี๋ยวเจ๊จะเปิดให้ดูว่าเขาอยู่ไหน นี่เป็นเห็ดผึ้งหวานเพื่อนๆ ดู สังเกตดูนะจะเปิดแล้วนะ ว่าเขาอยู่ไหนโฟกัส นี่ <laughs> อยู่นี่ ว้ายไม่สังเกตดีมองไม่เห็นเด้อ พี่น้องเด้อ นี่ อุ้ย นี่ เฮ้ยมันดีมันดี มีอีกไหม ว้ายทำไมเขาซ่อนจังเลยอะป่าเนี้ย เอาไปเอาไป อ๋อเดี๋ยวเห็นดอกใหญ่ตรงนั้น นู่นเห็นดอกใหญ่ตรงนี้เพื่อนๆ เห็นไหมนั่น เดินไปดู ดอกใหญ่ ดอกใหญ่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  จะได้บ่ สิได้บ่นี่ มันสิได้บ่นี่ฮะ เห็นแต่ดอกใหญ่ๆนี่ ได้บ่เนาะอุ้ยบ่ได้แล้วมันแก่มันแก่ แถวนี้มีอีกไหมจ๊ะ เธอต้องมีลูกให้ฉันสิ ลูกเห็ดเธออยู่ไส บ่มีไหม โอ้ยห่วย อุ้ยเห็ดเหลืองเพื่อนๆนั่น เห็ดเหลืองๆเดี๋ยวค่อยไปเก็บจ้า ตัวนี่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 เดินถอยหลังเดินถอยหลังเพื่อน อู้โยกอย่างแรงเมื่อกี้เดินมาไม่เห็น อู้มันจะเห็นได้ยังไงแบบนี้นะ อู้แข็งด้วย แข็งโผดโพ่เพื่อนเพื่อนจ้า โอ้ย ดูดู ว้าย วางอย่างสวยงามจ้า เดี๋ยวเดี๋ยว ดูอีกซิมีอีกไหม มีอีกไหมจ้า แหวกหาจ้า เดินหาเดินหา มีอีกไหมน้อนี่ โอ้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 ยเนาะ นึกว่าจะหมดแล้ว เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวานยังไม่ทัน ยังไม่หมดนะจ๊ะพี่น้อง ยังมีอีกนะจ๊ะ ไผไปท่านได้มาเก็บก็มาเก็บเด้อ นี่เด้อจ้ะ นะ ป่าตรงไหนที่เขาให้เข้าได้ก็เข้าไป ตรวจสอบ ดูกันเอาเองเลยจ้า นี่ไงเห็ด แต่มันแก่มากเลยอะ โอ้ยบ่ได้บ่ได้ ไปไปจ้า ไปจ้า อันนี้ต้องเน้นจ้าอุ้ยนี่มีลูกน้อยด้วยนี่ นี่ ดูจ้า โอ้โหโอ้ย ว้ายทำไมข้างหลังเป็นอย่างนี้ โอ้ยเขามีเหมือนอะไรกัดอะหนอนกัดอะเพื่อนๆ อุ้ยเอาซะสวยเลยเอาสิ ทำไงดีเนาะ ไม่มีมีดอะ ไหนลองดู อุ้ยเก็บไว้ตรงนี้ นี่เอาได้ครึ่งหนึ่ง เพื่อนๆจ๋าเอาไปได้ครึ่งหนึ่งนี่ ขาวจั๊วเลยนี่ โอ้ยเอาได้อยู่จ้า ขอไปครึ่งทางจ้า ไปต่อกันค่ะ โอ้ยเพื่อนๆดู โอ้ยเมื่อกี้เกือบพลาดมองไม่เห็นเขาเด้อ โอ้ยดู ปาด เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานไหมเอ่ยนี่นี่นี่อีก นี่อีกอันนี้ได้หรือเปล่าเนาะ นี่ หุย คิตตี้เรียกให้ไปช่วยเก็บแล้วเพื่อนๆ คิตตี้บอกว่าเจอเยอะมาก แต่ว่าเจ๊ยังหลงไหลกับเห็ดผึ้งหวานอยู่ เนี่ย <laughs> เจ๊ชอบกินเห็ดผึ้งหวานเพื่อนๆเห็ดเหลืองเจ๊ส่วนมากจะเก็บตามออเดอร์เนาะเพื่อนๆเห็นบรรยากาศ ดู ฝนก็ตกด้วยเนาะโปรยๆนะจ๊ะแต่เราก็เอาร่มมาด้วยเนาะ <laughs> ถ้าเราไม่เอาร่มมาน่ะ เราจะรนเราจะรีบไงเดี๋ยวตัวเราเปียกเราก็อยู่นานกันไม่ได้เนาะ โอ้ เข้ามาฟินกันอยู่ในป่านี่มัน อารมณ์มันชิลมากอะนะคะเพื่อนๆนั่นค่ะก็พาคิตตี้มาเรียนรู้ชีวิต อยู่ที่ เมืองนอกนะเขาจะได้ไม่ต้องคิดว่า เราอยู่ที่นี่สบายหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็นี่แหละชีวิต คนเราก็หาแบบ หาใช้กันไป อยากจะมีชีวิตยังไงก็ สร้างเอาเลยค่ะเพื่อนๆเนาะส่วนตัวของเจ้แล้วเจ้ก็ ชอบทำงานแล้วก็เวลาว่างอย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์เจ้ก็เข้าป่าเนาะเพื่อนๆจะส่วนน้อยมากที่เจ้จะเข้าเลือกที่จะเข้าไปในเมืองเนาะ โอ้ยเนาะ เห็ดก็เยอะพูดก็เยอะ <laughs> โอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยจ้ะ เพื่อนจ๋ามันเริ่ม คลิปเริ่มยาวแล้วจ้าเริ่มเยอะมากเลย <laughs> นี่10 กิโลแล้วมั้งนี่ น่าจะ10 กิโลแล้วเพื่อนๆเพราะว่าตะกร้าเนี้ยจุได้ประมาณ20 กิโลค่ะ นี่ โอ้ โอ้ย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  โอ้ย จะหิ้วกลับถึงไหมอู้อู้ นี่ เพื่อนๆเห็นไหม นี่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  โอ้ย เงยหน้าขึ้นมาตกใจหมดเลย ไหนเน้นสิ ว้ายอันนี้ทำไมมีแมงตอม ว้ายแมงมันตอมแบบนี้ ว้าย เพื่อนๆไม่ได้หรอกมั้งนี่ โอ้โอ้ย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  โอ้ยได้ดอกอยู่นะเพื่อนๆสวยอยู่ โอ้ยได้ดอกเอาดอกไปจ้ะ เฮ้ยเอาดอกไปจ้ะ คิดถึงตอนหน้าหนาวนะถ้าเราไม่เก็บไปอ่ะ หน้าหนาวมันหากินไม่ได้เลยนะเพื่อนๆเห็ดน่ะ โอ้เสียดายจังเลย เมื่อกี้เนี่ย เห็ดงามงาม งามแต่ว่าโดน กระแสเจาะไปแล้วจ้า นี่มีเห็ดเหลืองนี่ ตรงนี้อีก โอ้ยเนาะมันหลายแท้ มันคือหลายแท้ พี่น้องจ้า โอ้ ขอเก็บ ตรงนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเจ๊ก็จะจบคลิปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าดู ขอบคุณมากที่ติดตามชมแล้วก็ คอยให้กำลังใจกันตลอดนะคะเพื่อนๆจ๋า หวังว่าเพื่อนๆยังรักและเอ็นดู ช่อง ij พาเพลินนะจ๊ะนู่น นู่นตรงนู้นอีก โอ้ยขอบคุณหลายๆเพื่อนๆจ้าที่ว่า คอย ติดตามคลิปแล้วก็คอยให้กำลังใจกันตลอดเวลาเนาะพี่ อุ้ยนี่ นี่ มีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเพื่อนจ๋า เจ๊เก็บเร็วเกินไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ส่วนเมนูเห็ดนะคะเดี๋ยวก็จะ ทำให้ดูนะคะเพื่อนจ๋า นี่ เดี๋ยวจะทำไป เก็บไปเรื่อยๆจ้ะ โอ้ยอันนั้นเล็กๆยังเราจะไม่เก็บนะจ๊ะเอาละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจ๊ขอตัวก่อนนะคะแล้วก็ เจอกันคลิปต่อไปดูดอกเห็ดงามบอ โอ้ยเนาะเพื่อนๆจ๋า อาจ้า เจอกันคลิปต่อไปค่ะเพื่อนๆ ต่อให้จะเอาให้ตะกร้าเต็มไปหมดเลยค่ะ อาจ้ะสวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ